สวัสดีครับวันนี้มาดู ป่าล้อมนาอีกมุมหนึ่งนะครับ นำมาปลูกเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับต้นมันปู มาปลูกไว้เป็นผักครับ อร่อยนะครับเป็นเครื่องเคียงขนมจีนอร่อยมากๆเลย ข้างบนนี้ต้นยางนา นี่ก็ต้นยางนาครับ นี่ก็ต้นยางนา นี่ก็ต้นยางนา ข้างในนี้ก็ต้นยางนานะครับต้นนี้ นี่ก็ต้นยางนา ถัดเข้ามาตรงนี้ก็ต้นยางนาอีกนะครับ นี่ก็ต้นยางนา มาเกิดเองครับ ว่าเขามีแม่พันธุ์ขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ ต้นยางนาต้นนี้นะครับ ต้นยางนาเล็กๆจึงมีเยอะเลยนะครับในบริเวณแถวนี้ พุ่มเขียวๆนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูยอดของเขาข้างบนนะครับ ยอดเขียวๆ ที่เป็นป่าตรงนี้เป็นผักนะครับ ผักก้านตรง อนุรักษ์ไว้เลยนะครับ ลวกจิ้มหรือเอาไปทำ อ่อมใส่เนื้อใส่ไก่ใส่ปลาอร่อยนะครับผักก้านตรง เยอะๆเลยผักก้านตรง มะข่าแต้ ต้นข้างในนั้นก็มะข่าแต้ ต้น ที่มีเถาวัลย์พันต้นนั้นก็มะข่าแต้ครับ ต้นนี้เป็นต้นหมี่ สองต้นเลยนะครับต้นหมี่ มันเบอรี่ก็มีนะครับ นำของกินมาปลูกไว้ตรงนี้ พวกผัก มาปลูกไว้ตรงนี้ ว่าในอนาคตจะมาทำกระท่อมนาตรงนี้ ตรงนี้ก็เลยเป็นไม้ป่า อีกมุมหนึ่งที่ผมรักษาไว้ จะอยู่ท่ามกลางสวนป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นส่วนมาก เหมือนกับต้นสาธรนะครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้คือต้นลูกหยีหรือต้นเข่ง ถัดเข้าไปด้านในก็ต้นลูกหยีหรือต้นเข่ง ต้นโตนี้อายุ50 ปีนะครับ ต้นยางนา ประมาณ50ไม่ถึง60 ปีนะครับ ว่าตอนที่ผมเป็นเด็กผมเคยมา อยู่แถวนี้ต้นของเขาเล็กๆเท่าไม้หน้าสีเท่าต้นขานี่แหละนะครับ ตอนนี้ผมอายุ53 ปี ฉะนั้นยังไงก็ไม่ถึง60 ปีครับต้นยางนาต้นนี้ โอ้ต้นอรางปีนี้ มีฝักมีเม็ดเยอะเลยนะครับ ปีหน้าก็จะมีต้นอรางเล็กๆอยู่ข้างล่างเยอะเลย มุมนี้ก็ตั้งใจอนุรักษ์ไว้เป็นป่าธรรมชาตินะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับ กระท่อมนาในอนาคตที่ผมจะมาสร้างที่พักอยู่ตรงนี้ ต้นตะข้อก็มีนะครับต้นตะข้อ ต้นอะรางนะครับตัดไปโน่นต้นอะราง ต้นอะราง ต้นอะรางหรือต้นนนทรีนะครับบ้านผมเรียกต้นอะราง ส่วนพุ่มโตๆสูงๆนี้ต้นมะกอกเลื่อมนะครับ ถัดจากต้นมะกอกเลื่อมไปก็เป็นต้น ลูกหยีหรือต้นเข่งนะครับ ข้างล่างที่เห็นเป็นพุ่มนั้นก็ต้นไม้ ชนิดหนึ่งที่ตั้งใจอนุรักษ์ไว้เลยนะครับคือต้นพอกนะครับบ้านผมเรียกต้นพอก ข้างล่างรกๆอย่างนี้ ในอนาคตก็จะมีไม้ป่าเกิดขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าผมเอา เม็ดไม้แดงเม็ดสักทองมาโปรยอยู่แถวนี้เยอะเลย ต้นนี้ตั้งใจเอามาปลูกครับ มีทั้งหมด3ต้น เบาบับดิจิทาทา ต้นไม้จากแอฟริกา ต้นนี้ต้นคูนครับ ต้นนี้ไม่ทราบชื่อ ต้นนี้คือต้นมวกป่านะครับ ต้นที่อยู่ ตรงถนนทางเข้าตรงนี้ก็เป็นต้นลูกหยี ต้นลูกหยีหรือต้นเข่งไม้เนื้อแข็งเนื้อดีนะครับ แล้วก็ต้นโยคาพวกโตๆนี้ผมจะอนุรักษ์ไว้ มีคนมาถามซื้อผมก็ขายพวกต้นเล็กๆข้างล่างนี่แหละนะครับส่วนตัว โตก็จะอนุรักษ์ไว้ พวกตัวโตทั้งหมด ตัวโตทั้งหมดไปถึงโน่น ครับยาวไปตรงโน้นเลยนะครับ แล้วที่เห็นปลายๆนั่นก็ต้นยูคาลิปตัสนะครับที่อนุรักษ์ไว้ตามริมแดน ตั้งใจอนุรักษ์ไว้ให้เป็นไม้ตัวโต ต้นยูคาลิปตัส เบาบับดิจิทาทาอีกต้นหนึ่งนะครับ มุมนี้นอกจากต้นยูคาแล้วถ้ามองดูดีๆแล้วก็จะมีต้นคอแลนนะครับต้นคอแลน เยอะเลยนะครับต้นคอแลนมุมนี้ ที่เห็นอยู่เป็นพุ่มๆหลายๆต้นนี้ก็ต้นคอแลนทั้งหมดเลยนะครับต้นคอแลนหรือต้นหมากเงียว ส่วนที่เห็นต้นขาวๆต้นนี้คือต้นอิซึก หรือต้นปลึกนะครับ นี่เป็นต้นที่3ของต้นเบาบับดิกิทาทาที่มาปลูกไว้เมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ เดือนนี้ก็สิงหากันยาตุลาเหลืออีก 2-3 เดือนก็จะครบ1 ปีนะครับ ปลูกไว้ในช่วงหน้าแล้ง ต้นเค็งหรือต้นลูกหยี ต้นคอแลนเต็มเลยนะครับมุมนี้ต้นคอแลน อันนี้คือต้นเค็งหรือต้นลูกหยี ส่วนต้นดำๆโตๆนี้ตายแล้วนะครับต้นมะกอก เดี๋ยวตกแล้งนี้จะหาต้นมะกอกมาปลูกไว้อีกสักต้น เอาเม็ดมาฝังแถวนี้เลยนะครับเพราะว่ามีต้นมะกอกอยู่แถวนี้อยู่ ต้นนี้ก็ต้นคอแลน ต้นคอแลนต้นนี้คือลิ้นฟ้าหรือลิ้นไม้นะครับ กับสองต้นนั้นนะครับแล้วก็ต้นนี้ ข้างในก็ยังมีต้นโมกป่า คอแลนเยอะเลยนะครับทั้งพุ่มเลยเป็นต้นคอแลน อยู่กับต้นอะด่างนี่แหละนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นลานไว้ จะมาทำกระท่อมนาตรงนี้ เพราะว่าชอบวิวครับ ที่มุมป่าล้อมนาของผมจะมีวิวสวยๆนะครับ ตรงนี้ ที่มาทำตรงนี้เพราะว่ามองไปฝั่งโน้นก็จะเห็นภูเขานะครับก็จะเห็นภูเขา มองไปฝั่งโน้นก็จะเห็นภูเขานะครับเทือกเขาภูพานนะครับ กั้นระหว่างสกลนครกับกาฬสินธุ์นะครับตรงนั้น มุมใกล้ๆตรงนี้ ก็เป็นภูเขานะครับไม่ถึงกิโลเมตรนะครับภูเขาตรงนี้ ประมาณ500 เมตรนี่เลยนะครับอยู่ติดกับป่าล้อมนาของผม ถ้าผมมาทำกระท่อมนาตรงนี้ผมก็ จะได้อยู่ที่สูงๆสามารถมองเห็นแปลงนาข้างล่างแปลงแรกนี้ กับแปลงที่สองที่อยู่ฝั่งโน้น มองเห็น สวนป่าในแปลงยางพารา มองเห็นไม้ป่าที่ทำเป็นอุโมงค์ไม้ป่า ผมก็เลยจะมาทำเป็น กระท่อมเล็กๆอยู่ตรงนี้เอามาอยู่ ในช่วงที่เกษียณอายุราชการ เอาดินมาถมไว้แล้วนะครับปีนี้ ข้างล่างก็จะเป็นแปลงนา รอบแปลงนาก็ขุดคลองไส้ไก่ไว้ เดี๋ยววันไหนน้ำมาเต็มคลองไส้ไก่เดี๋ยวจะเอาเรือมาพายให้ดูนะครับ คลองไส้ไก่รอบมาแปลงนามาถึงตรงนี้เลยนะครับ ถัดจากแปลงข้าวไปก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับที่เห็นเขียวๆดำๆตรงนั้น รอบไปเลยนะครับคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่ มาจดกับ น้ำธรรมชาติที่อยู่ข้างล่าง เป็นสระน้ำที่รองรับน้ำที่มาตรงนี้ เวลาน้ำมาเยอะนะครับ คลองไส้ไก่ก็จะมีแปลงนี้กับแปลงข้างล่างโน้น คอยติดตามดูนะครับว่า ตรงนี้ที่ป่าล้อมนาของผม จะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ก็วางแผนไว้แล้วว่า จะทำกระท่อมตรงไหน ข้างล่างนี้เอาปาล์มมาปลูกไว้นะครับ กันดิน สไลด์ ปาล์มพวกนี้ก็ไปช้อนเอาจากต้นพวกนั้นแหละครับมาปลูก ข้างล่างนู้นครับมาปลูกไว้ ไม่ได้ลงทุนนะครับ พวกที่ปลูกอยู่ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ลงทุนนะครับไปช้อนเอามาปลูกแต่ก็ เอาเม็ดของเขาไปขายหลายรอบแล้ว ตรงนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของผม อยู่ท่ามกลางป่าไม้นี่แหละนะครับ ป่าธรรมชาติเลยจริงๆเลยนะครับตรงนี้ปลูกไว้ไม่ถึง 10-20% หรอกนะครับ ที่เหลือก็เป็นป่าที่เกิดเอง ป่าที่เกิดเอง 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 จะล้อมรอบกระท่อมนา ต้นนี้ต้นประดู่นะครับเกิดเองเหมือนกัน รกๆหน่อยนะครับเพราะช่วงหน้าฝน มุมนี้ยังไม่ได้มา ตัดหญ้าเลย ไหนๆก็จะมาสร้างที่อยู่บริเวณแถวนี้ก็เลยเอา ผักมาปลูกไว้ครับพวกขี้เหล็ก แล้วก็มีต้นมะม่วงด้วยนะครับต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนะครับเอามาฝังไว้ ขี้เหล็ก นี่ก็ขี้เหล็ก นี่ก็ต้นผักชนิดหนึ่งนะครับ ที่เอามาปลูกไว้ ผักติ้ว ผักติ้วขี้เหล็กแล้วก็มันปูที่อยู่ ถัดมุมนั้นไป จะเป็นผักที่อยู่ใกล้ๆกับที่มาสร้างที่อยู่อาศัยนี่เลยนะครับ มาสร้างกระท่อมนา ข้างๆก็จะมีต้นสักทอง สักทองต้นนี้10ต้นครับ10ต้น สักทองนะครับเล็กๆสักทอง10ต้นนะครับแถวนี้ มีต้นคอม มีต้นมะกอกเลื่อม พวกนี้มาเกิดเองครับไม่ได้ปลูก มีต้นมหาดครับ ต้นมหาดเยอะเลย มีต้นยางนาที่มาเกิดเอง ต้นยางนาที่มาเกิดเอง เพราะว่า มีต้นแม่พันธุ์อยู่ตรงโน้น สองต้นนี้เป็นต้นสมุนไพรนะครับ ตัดเอาท่อนอย่างนี้ไปต้ม เป็นต้นสมุนไพร ต้นตาไก่ ตาไก่หรือต้นตากวงครับ ในแปลงนาป่าล้อมนาของผมมีอยู่ 5-6 ต้น อยู่มุมโน้นก็มีนะครับ อยู่มุมโน้นก็มี ตรงที่ปล่อยให้ป่าธรรมชาติเกิดขึ้นจะมีต้น ตาไก่ตาไก่หรือต้นตากวง มุมนี้เป็นต้นมหาด ต้นมหาดนี้เป็นไม้เนื้อดีนะครับ เนื้อแข็งมากๆ เป็นไม้ที่ ส่วนต้นนี้เป็นต้นคอแลนนะครับ ข้างล่าง4ต้นนั้นถึงเป็นต้นมหาด โน้นก็ต้นมหาด นี่เป็นต้นอลางหรือต้นนนทรี มุมที่เห็นฝั่งนี้ก็เป็นต้นมหาดทั้งหมดเลยนะครับ ต้นที่ตั้งใจอนุรักษ์ไว้อีกต้นหนึ่งขาวๆโตๆนี่คือต้นยูคาลิปตัสนะครับ โตที่สุดในสวนผมเลย โต สูงไม่ต่ำกว่า 25 เมตรแล้วนะครับ โตๆตั้งใจไว้เลยนะครับ ตั้งใจเอาไว้เลย มีคนมาถามซื้อหลายรอบแล้วไม่ขาย ต้น ยูคาลิปตัส ข้างล่างก็จะเป็นต้นขี้เหล็ก ต้นลูกหยี ต้นคอม ต้นมหาดสองต้นนี้สวยเลยนะครับ ต้นมหาดไม้เนื้อดีนะครับ ไม้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์เอาไปทำโปงลาง ทำเครื่องดนตรีทำพิณทำโปงลางก็ไม้มหาดนี่เลยนะครับ ฝั่งโน้นก็มีต้นมหาดมี1 2 6 7 8 9 10 ต้นเลยนะครับเป็นอย่างน้อย ต้นมหาด แล้วก็ริมๆฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะค่าโมงไปสุดที่ของผมเลยนะครับเอาเม็ดมาฝังแล้วก็เกิดทุกหลุมเลยมะค่าโมง แต่วันนี้มาดูต้นไม้ธรรมชาติและไม้ปลูก ไม้ที่อนุรักษ์ไว้ อย่างเช่นพวกคอแลนพวกนี้ รอบๆกับที่ที่จะทำเป็นกระท่อมนา ทำเถียงนานั่นแหละครับบ้านผมเรียกเถียงนา ตรงนี้ก็จะ อนุรักษ์ต้นยูคาลิปตัสไว้ ให้เป็นไม้โตๆอยู่ด้านหน้า รุ่นโตๆนี้ มองไปสุดที่ของผมฝั่งโน้นฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งโน้นนะครับ มีทั้งหมด18ต้นนะครับต้นยูคาลิปตัสโตๆที่ผมอนุรักษ์ไว้18ต้น จะขายก็พวกเล็กๆพวกนี้แหละนะครับไม่ขายก็เอาไว้ใช้ประโยชน์ไม้ยูคาลิปตัสมีประโยชน์หลายอย่าง ทำคอกทำรั้ว ได้หมดนะครับ มาตามถนนตรงนี้ก็จะแวะมาตรงที่ผมพาดูตอนแรกนะครับที่จะทำเป็นเถียงนา เถียงนาที่ล้อมรอบด้วยวิวสามด้านเป็นภูเขา ฝั่งโน้นก็ภูเขา ฝั่งตัวโน้นถัดจากป่านี้ไปก็เป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขา เป็นภูเขานะครับ แล้วก็ใกล้ๆตรงนี้ก็เป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขาภูพิโหครับฝั่งนี้ เป็นภูพิโห ส่วนโน้นเป็นเทือกเขาภูพาน ส่วนตัวโน้นเป็นภูเขาเรียกว่าภูพานต่ำ ภูพานต่ำ ทั้งหมดเป็นพื้นที่ที่ จะ เอาไว้ สร้าง เถียงนาอยู่กลางป่า เล็กๆเอาไว้พักผ่อนเมื่อคราวเกษียณ ที่ป่าล้อมนาครับ